คลิปนี้เป็นคลิปสอนการเชื่อมต่อ Marketplace ค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่หัวข้อเชื่อมต่อ จากนั้นเลือก Marketplace ที่เราจะทำการเชื่อมต่อ ยกตัวอย่างเช่น Lazada ให้เลือกไปที่เชื่อมต่อ Lazada จากนั้นติ๊กถูก กรณีนี้หมายถึงถ้ามีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาใน Lazada ออเดอร์นั้นๆจะถูกส่งเข้ามาที่ระบบ PACKHAI โดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วทำการกดบันทึกหรือทำการกดเชื่อมต่อ จากนั้นเลือกประเทศ แล้วใส่อีเมล password ที่ได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้ แล้วกด Submit จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ให้ทำการเปิดการใช้งานอัปเดตจำนวนสต็อกคงเหลือไปยัง Marketplace แล้วทำการเลือก Marketplace ระบุจำนวนเป็นเปอร์เซ็นต์ จากนั้นสามารถระบุยอดคงเหลือหรือจำนวนคงเหลือที่อยู่ในสต็อกสินค้า ยกตัวอย่างเช่น จำนวนคงเหลือน้อยกว่า 10 ชิ้น จะสามารถขายได้ที่ช่องทางใด ให้เลือกที่ช่องทางนั้นได้แค่ช่องทางเดียวค่ะ เสร็จแล้วทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ